ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้มาพบกันข้างเรื่องราวของมโหสถ วันก่อนนี้ได้มาจบลง ตอนที่พระราชาสอบถามตามคติของอาจารย์ทั้งสี่ ที่จอมริษยาจะหาว่ามโหสถเป็นขบถให้ได้ และเรื่องก็มาหยุดลงที่มโหสถจะพยายามสืบความลับ ว่าอาจารย์ทั้งสี่คิดยังไงกับตน ยอมลงทุนไปนั่งอยู่ใต้ถังข้าวที่บรรดาอาจารย์ทั้งสี่ชอบปรึกษากันเพราะมันเป็นความลับ แล้วก็มันเป็นสถานที่ที่ไม่น่าสงสัย ไม่ใช่เป็นห้องประชุม เป็นที่โล่งๆไกลจากประชาชนเดินไปเดินมาใครก็นั่งตากอากาศคุยกันเล่น เมื่อเข้าไปนั่งอยู่ในนั้นแล้วก็สั่งคนที่ติดตามมา ถ้าอาจารย์ทั้งสี่มาคุยกันแล้วเขาเลิกคุยกันแล้ว ก็จง พากันมาช่วยยกถังข้าวออกให้ด้วย เมื่อสั่งเสร็จ คนที่ติดตามมาก็เดินเตร่ไปเที่ยวเล่นห่างๆทำทีเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดที่นั่น มโหสถก็นั่งอยู่ในถังข้าวด้วยอาการสงบ บรรดาอาจารย์ทั้งสี่เมื่อมโหสถกลับไปแล้ว อาจารย์เสนกจะได้กราบทูลพระเจ้าวิเทหราชว่าขอเดชะ พระองค์ทรงเชื่อข้าพระบาทแล้วหรือยัง บัดนี้ความเป็นไปได้ปรากฏจะจริงตามที่พระพุทธเจ้ากราบทูลไว้แล้ว พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับดังนั้นก็ไม่ได้ทรงพิจารณาโดยถ้วนที ทรงเชื่อคำยุยงของบัณฑิตทั้งสี่นี่เห็นไหม ความจริงมโหสถเขาสั่งไว้แล้วว่า นิสมะกระนังเสยโย เวลาที่จะทำอะไรถ้าเป็นพระราชาต้องพินิจพิจารณาเสียก่อนแล้วจึงทำแต่ถ้าว่าไอ้ปากคนในลูกหลานที่รัก มันเสี้ยมมันสอนมันยุบ่อยๆดีไม่ดีแล้วก็หลงไหลใฝ่ฝันไปตามความคิดความเห็นของมันได้เหมือนกัน ฉะนั้นพระเจ้าวิเทหราชเมื่อถูกเจ้าบัณฑิตทั้งสี่มันลวงไว้ก่อนแล้วตกหลุมพราง ก็เลยคิดไม่ออกคิดว่าแม้มโหสถบัณฑิตที่ต้องเป็นขบถแน่ เมื่อท่านเชื่อคำยุยงของอาจารย์ทั้งสี่ ว่ามโหสถคิดทรยศเป็นแน่ จึงได้ตรัสถามกับอาจารย์เสนกว่าอาจารย์เสนก เวลานี้เราจะทำยังไงดีล่ะมโหสถนี่มันไม่ใช่เล่นนะ มันสมองมันไม่ใช่เล่นดีไม่ดีเราพังกันหมดนะ ถ้าหากว่าขืนปล่อยไปมันจะไม่เป็นเรื่องแต่ว่าการที่จะจับผิดมโหสถมันก็ยาก เราเป็นพระราชาอยู่ๆไม่มีเหตุไม่มีผล จะสั่งลงโทษคนถึงประหารชีวิตติดคุกติดตารางนี่มันก็ลำบาก เราจะควรจะทำยังไงดี ตอนนี้ท่านเสนกได้ที นี่กราบทูลว่าขอเดชะ ฆ่าเสียเลยดีกว่า ไม่ให้เขารู้ตัวก่อนสั่งฆ่าหรือเก็บเงียบ การฆ่าโดยการเก็บเงียบไม่ได้สั่งประหารชีวิตแต่ส่งคนเข้าไปประชิดได้ท่าฆ่าเลย พระเจ้าวิเทหราชจึงสดว่าจึงได้ทรงตรัสว่าท่านอาจารย์เสนก เราเห็นท่านคนเดียวเท่านั้นแหละที่มีความหวังดีต่อเราตลอดมา นี่ เป็นพระราชาหูเบานะไม่ได้ความ มันต้องคิดเสียก่อน ก็ไอ้คนสี่คนนี่ มันทรชนกันทั้งไปตกหลุมขี้ ถูกก็โกนหัว แล้วเอานุ่นทาตัวใส่ถุงก็มาให้พระราชายังไม่สลดใจไม่คิดถึง แต่เรื่องนี้มันก็เป็นกฎของกรรมเป็นของธรรมดา มันอดจะเผลอไม่ได้ถ้าเป็นคน จึงได้กล่าวว่าเราเห็นท่านคนเดียวที่มีความหวังดีกับเราตลอดเวลา คนอื่นเรามองไม่เห็น เราขอมอบภาระธุระอันนี้ให้แก่ท่าน ท่านจงไปจัดการชักชวนสหายของท่าน คอยอยู่ที่ประตูในประตู เมื่อมโหสถมาแต่เช้าจงตัดศีรษะเสียด้วยพระแสงขันอันนี้แน่มอบพระขันยาสิทธิ์ไปเลย ตัดแล้วก็ส่งพระแสงขันยาสิทธิ์ให้แก่อาจารย์เสนก เสนกกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจัดการตามพระราชประสงค์ทุกประการพระเจ้าค่ะ จึงกราบทูลแล้วก็ชวนอาจารย์ทั้งสาม กราบถวายบังคมลาออกไป ตอนนี้มาขณะนั้นเป็นเวลากลางคืน พอถึงถังข้าวเวลากลางคืนนะ เขาก็ไปปรึกษาหารือกันที่ถังข้าวใบใหญ่ที่เคยนั่งกันมาทุกคราว แล้วก็พากันขึ้นไปนั่งบนถังข้าวต่างก็ดีใจ ที่ได้กำจัดมโหสถให้พ้นไปเสียที นี่เห็นไหมลูกหลานที่รักไอ้คนดีๆเนี่ยคนเลวมันคิดฆ่านะ และคนเลวนะมันมักจะมีกำลังมาก มักจะมีพวกมาก เราจะเห็นได้ว่าคนเลวๆเนี่ยเย้ยวเย้ยวกันอยู่เสมอ เมื่อสมัยของตัวเองก็ทำประเทศชาติแหลกลาน แต่ถ้าว่าพอคนอื่นเขาทำดีเขาเอาจริงเอาจังก็นั่งอิจฉาริษยานินทาแบบนั้นนินทาแบบนี้ พูดกันไม่จบ แต่ไม่ได้มองดูตัวไอ้ตัวเวลาทำมันดีหรือเปล่าเข้าไปก็ตั้งหน้ากอบโกยทรัพย์สินเงินทองของชาติ คือเรียกว่าปล้นคนทั้งประเทศ แต่ได้ว่า ไอ้โทษของตัวเนี่ยมองไม่เห็นนะคนพวกนี้เป็นคนเลว คิดว่าเวลานี้เขาบอกจะจัดการกับมโหสถให้สบายๆให้มันพ้นไปสักที ไล่มันไปเดี๋ยวมันก็มาอีก เอาฆ่าตัดคอมซะเลยพวกนี้สำเร็จ อาจารย์เสนกมันนั่งบนถังเสร็จทั้งสี่คน จึงได้เอ่ยก่อนว่านี่ใครจะเป็นคนฆ่ามโหสถกัน อาจารย์ทั้งสามก็ตอบว่าก็ท่านอาจารย์นั่นแหละ เป็นคนฆ่ามันจะสมควรจึงจะสมควร เพราะว่าได้รับพระแสงอาญาสิทธิ์มาแล้วนี่ อาจารย์เสนกก็รับว่าตกลงตกลง พรุ่งนี้ฉันจัดการเองพอเจ้ามโหสถเข้าประตูก็เลยฟันคอพับให้ขาดกระเด็นไปเลย แล้วก็ถามอาจารย์ทั้งสามว่าเรื่องที่ได้กราบทูลแก้ปัญหาเกี่ยวกับความลับว่าควรเปิดเผยแก่ใคร แต่ละคนก็ทูลกันว่าควรบอกแก่คนนั้นคนนั้น ที่ทูลไปแล้วใช่ไหม การที่ทูลไปเช่นนั้นก็เพราะเกิดแก่ตนเองมาก่อน หรือว่าได้ยินได้ฟังมาจากใครก่อน นี่หมายความว่าเขาบอกความลับคนนั้นบอกควรบอกแก่พ่อแก่แม่คนนั้นควรบอกแก่ลูก ควรบอกแก่เพื่อนไอ้ที่ทูลมาอย่างนี้ ความลับประเภทนี้เนี่ยเคยบอกกันมาก่อนหรือว่าเป็นการแซงเสกสรรแกล้งกราบทูลให้พระราชา เพื่อจะได้ไว้วางใจตน อาจารย์ทั้งสามก็ย้อนถามอาจารย์เสนกว่า ถ้าอาจารย์เคยทำมาแล้วหรือได้เห็นได้ฟังมาจากใครล่ะ อาจารย์เสนกก็บอกว่าเราเป็นผู้ทำเอง อาจารย์ทั้งสาม ก็บอกว่าขออาจารย์โปรดเล่าให้ฟังที่ มันเป็นยังไง อาจารย์เสนกก็คุยต่อไปว่าความลับที่เราจะเล่านี่นะ ถ้าพระราชาทรงทราบชีวิตของเราก็ดับแน่ อาจารย์ทั้งสาม ยังกล่าวว่านี่อาจารย์ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พวกเรามันพวกเดียวกันที่นี่มีแต่เรา3 คนเท่านั้น4 คน ไม่มีคนอื่นจะมาล่วงรู้ความลับของพวกท่านอาจารย์ของอาจารย์ได้ ฉะนั้นถ้าอาจารย์ไม่ไว้ใจเรายังไงเราร่วมเป็นร่วมตายกันนะ คราวนี้ถ้าจะพูดไปจริงๆก็เหมือนเราคิดกบฏคิดโคตบพระราชา จะฆ่าคนที่พระราชาทรงไว้วางพระราชฤทัย แล้วก็เป็นคนที่จะนำประเทศไปสู่ความเจริญ แต่ละการเราทำความคราวนี้มันเป็นการฆ่าคนทั้งชาติ แต่ถ้าว่าไม่เป็นไรเพื่อความเป็นใหญ่ของเราใครมันจะชิบหายวันไรยังไงก็ช่างมันเถอะ ขอให้เราได้ดีก็แล้วกัน ดีไม่ดีกำนัดเลือกผู้แทนคนนี้ถ้าได้เป็นรัฐมนตรีนะ ไอ้เงินเดือนเล็กน้อยไม่มีความสำคัญไอ้เงินกินเปล่าสิ ใครเขาจะมาให้รอยเซ็นอะไรแล้วก็คิดราคา100 ล้านบ้าง200 ล้านบ้าง10 ล้านมัน20 ล้านบ้าง เซ็นวันวันนับได้เงินเป็นล้านล้านเป็นสิบสิบล้าน แต่เงินเดือนไม่มีความสำคัญมันจะเสียหายยังไงช่างมันใครชิบหายไวปวกยังไงช่างมันเรารวยก็แล้วกัน นี่คนประเภทนี้ลูกหลานจงอย่าคบนะ ถ้าเรามีผู้แทนราษฎรประเภทนี้เราไม่มีเลยดีกว่า แต่หากว่าบุคคลผู้ใดเขาเลือกไปเขาคิดว่าเขาจะเป็นแต่เพียงผู้แทนราษฎร เป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย เข้าไปควบคุมรัฐบาลไม่ทำอะไรผิดพลาดเลยเถิดไป แล้วก็ช่วยรัฐบาลแก้ไขความสุขความทุกข์ของประชาชน ให้ประชาชนทั้งชาติมีความสุข ไม่คิดว่าจะไปเป็นรัฐมนตรี ไม่คิดว่าจะเป็นเลขานุการคิดอย่างเดียวเข้าไปให้ความคิดเห็นกับรัฐบาล และควบคุมกิจการงานรัฐบาลที่ทำไปแล้วคนประเภทนี้ควรเลือกเข้าไป ประเทศชาติของเราจะเจริญ จะลืมว่าคนที่เข้าไปเป็นรัฐมนตรีถ้าไม่รู้งานของกระทรวงก็เหมือนกับนายเถื่อนเข้าเมือง ถูกต้มถูกตุ๋นเพราะไม่รู้กิจการงานมาก่อน คุยกันต่อไปท่านเสนกเคาะถังข้าวแล้วพูดขึ้นลอยๆว่า มโหสถแต่มันแอบอยู่ในถังนี้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจารย์ทั้งสามยินบอกว่าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกอาจารย์ มโหสถเป็นคนเมายศ คงไม่เข้าไปนั่งในถังข้าวลูกนี้หรอกไอ้คนประเภทนี้มันบ้ายศเมายศ ไอ้ตัวเล็กนิดเดียวมีศักดิ์ศรีสูงมันก็พอเยอะพอหย่อง ยกย่องตนเองก็มีสภาพไม่ต่างกันกับไอ้อะไรกิ้งก่าได้ทอง หรือว่าแมลงป่องที่มีเหล็กใน ไปไหนก็จะชูหางแสดงเหล็กในว่าฉันนี่เด่นจ้ะ ไอ้ในถังข้าวลูกนี้ข้างในมันแสนจะสกปรกมันไม่มานั่งตรงนี้หรอกอาจารย์อย่าคิดมากไปเลย ถ้าอาจารย์เสนกจึงได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาละเราจะเล่าให้ฟัง ถ้าอาจารย์ทั้งสามเคยรู้จักหญิงแพทย์สยา คำว่าหญิงแพทย์สยานี่ก็หญิงหาตัว ที่สมัยนี้ที่เขาเรียกอีหนู ที่ชื่อว่าวสันตีในเมืองนี้บ้างไหม อาจารย์ทั้งสามบอกว่ารู้จัก เพราะเคยย่องย่อง แอบไปผ่อนคลายอารมณ์กับเธอเหมือนกัน เนื่องโดยไอ้ที่บ้านเนี่ยมันเก่าเต็มที รสชาติมันก็ไม่ดีแล้วการสัมผัสก็ไม่เป็นเรื่อง อีหนูวสันตีคนนี้แหมก็มันเจ๋วจริงๆมันมีความเอวเอิบอิ่มมีความชุ่มชื่นไปสงเคราะห์เธอบ่อยๆเหมือนกัน อาจารย์เสนกจึงถามต่อไปว่าเดี๋ยวนี้วสันตียังอยู่หรือว่าวสันตีหายไปไหน อาจารย์ทั้งสามก็บอกว่าเอ๊ะ หมู่นี้ย่องไปบ่อยๆแต่ไม่พบฮะ ไม่รู้ว่าใครเอาไปทางไหน นี่เวลาเมามันขึ้นมาจะย่องไปหาเธอเรื่องความทุกข์ คลายความเครียดแต่ไม่พบเธอเนี่ยมันชักยุ่งสมองเหมือนกันสมองปั่นๆท่านเสนกอาจารย์นี่กล่าวว่าจะพบได้ยังไงนะอาจารย์ เราได้ร่วมประเวณีกับวสันตีที่สวนต้นรัง เสร็จแล้วเราก็ฆ่านางเสีย แล้วเก็บเอาเครื่องประดับของนางเข้ามาห่อผ้าไว้ เดี๋ยวนี้ยังแขวนอยู่ที่ ไม้ที่ทำเป็นเหมือนงาช้างในห้องเรือนของเรา เพราะว่ายังไม่กล้าจะนำเอาออกมาใช้ ทั้งเครื่องนั้นก็เป็นของเก่า เราได้นำความลับนี้ไปบอกแก่สหายคนหนึ่ง สหายคนนั้นก็ไม่ได้บอกแก่ใครเลยดังนี้แหละ เราจึงควรบอกความลับ แก่สหาย อาจารย์ปุกุสะ เรื่องของท่านล่ะเป็นยังไงไหนต้องเล่าให้ฟังที นี่เราเปิดเผยเรื่องของเราแล้วนะว่าเราความลับนี่ควรบอกกับสหายที่ดี อาจารย์ปุกุสะที่กล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นโรคเรื้อนที่ขา ข้าพเจ้าไม่เคยบอกใครให้รู้เลยนอกจากน้องชายข้าพเจ้าเท่านั้น ฉะนั้นข้าพเจ้า เวลาที่ข้าพเจ้าชำระแผลทายา เอาผ้าพันไว้มิดชิดพระราชาเมื่อทรงพระเยาว์เคยบรรทมที่ขาข้าพเจ้าบ่อยๆบัดนี้ถ้าทรงทราบ ว่าข้าพเจ้าเป็นโรคเรื้อนชีวิตของข้าพเจ้าก็คงจะไม่มีแน่ ข้าพเจ้าจึงกราบทูลว่าความลับควรเปิดเผยกับน้องชายเท่านั้น เพราะว่าไม่ทำให้บุคคลอื่นล่วงรู้ต่อไปอีก ท่านอาจารย์เสนกที่ได้ถาม ท่านอาจารย์กามินว่าท่านอาจารย์กามิน ไหนที่ท่านบอกว่าความลับควรบอกแก่ใครเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังที ท่านอาจารย์กามินก็กล่าวว่าวันหนึ่งเป็นวันอุโบสถแรม15 ค่ำ มียักษ์ชื่อว่า นรเทพมาสิงข้าพเจ้า ข้าพเจ้าร้องเหมือนสุนัขบ้า ข้าพเจ้าบอกกับบุตร บุตรก็รู้ว่าข้าพเจ้าถูกยักษ์สิง จึงให้ไปนอนในห้อง แล้วก็ปิดประตูแล้วหาดนตรีมาประโคมหน้าประตู เพื่อจะกลบเสียงข้าพเจ้าด้วยเหตุนี้แหละข้าพเจ้าจึงควรจึงบอกว่า สิ้นชื่อว่าความลับควรบอกกับความลับนั้นแก่บุตร เพราะไม่มีวันที่จะแพร่งพรายไปให้คนอื่นได้ ท่านอาจารย์เสนก จึงถามท่านอาจารย์เทวินว่า ท่านอาจารย์ ที่ได้กราบทูลพระราชาไปอย่างนั้นเรื่องราวเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังบ้างที ท่านอาจารย์เทวินจึงได้เล่าว่าข้าพเจ้านำแก้วมณี ที่เป็นสิริมงคลอันเป็นของหลวงมาขัด แล้วก็ลัก แก้วมณีที่เป็นมงคลนั้นมอบให้แก่มารดา มารดาปกปิดไม่ยอมให้ใครรู้พอถึงเวลาจะเข้าเฝ้าพระราชา มารดาก็นำแก้วมงคลมณีมาให้ข้าพเจ้า มงคลมณีนี้เมื่อไปอยู่กับใครก็ทำให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ผู้นั้น ดังนั้นเมื่อข้าพเจ้าไปเฝ้าพระราชา พระราชาจึงได้โปรดปรานข้าพเจ้าเป็นพิเศษ ได้พระราชทานครั้งละ8 กหาปณะบ้าง16 กหาปณะบ้าง บางครั้งก็ได้ถึง64 กหาปณะ ให้แก่ข้าพเจ้าทุกวัน พระราชาทรงทราบอานุภาพของ ทรงทราบอานุภาพของมณีมงคลนี้ข้าพเจ้าก็จะต้องตายแน่ หมายความว่าถ้าพระราชาเนี่ยถ้ารู้ว่าข้าพเจ้าขโมยของนี้ไปข้าพเจ้าตายยังไม่ต้องสงสัย ในเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าความลับนี่ควรจะบอกกับมารดา แล้วก็บอกมาแล้วด้วย เสร็จ บรรดาลูกหลานที่รักพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่านัตถิโลเกละโหนามะ ขึ้นชื่อว่าความลับมันไม่มีในโลก บรรดาอาจารย์ทั้งสี่นี่แต่ละคนก็เป็นคนละยำทั้งนั้น แต่ว่าข้างหน้าดีข้างหลังเสีย ข้างหน้าต่อหน้าประชาชนต่อหน้าพระราชาทำมันว่าฉันเป็นบัณฑิต แต่เนื้อแท้จริงๆความคิดของเจ้าพวกนี้ก็คือผ่านสันดานหยาบ จึงได้กล่าวว่าหลวงปู่บอกแล้วไอ้เฒ่าทั้งสี่นั้นมันสารพัดพิษมันมีพิษทุกอย่าง ไม่ได้ได้ด้วยเล่ห์มันก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์มันเอาด้วยคาถา เวลานี้มันมาเปิดความลับว่าความจริงแล้วคนทั้งสี่นี้ก็เป็นโจรในพระราชสำนักตนเอง ไม่ใช่เป็นคนดีไม่ได้มีความซื่อสัตย์สุจริต ฉะนั้นขบรรดาลูกหลานทุกคนการจะคบมิตร การจะรับฟังอะไรใครเนี่ยอย่าเชื่อแต่วาจา ที่เขาชี้เหตุชี้ผลจงดูประวัติศาสตร์ของชาติไทยถ้าเฉพาะเมืองไทยนะ ว่าเราปกครองกันมายังไงมันมีความสุข ถ้าเขาบอกว่าลัทธิอื่นดีก็ไปดูยวนเขมรแล้วก็ลาว เวลานี้คนยวนคนเขมรกับลาวนะอยู่ไม่ได้หนีมาเมืองไทยบ้าง หนีไปต่างประเทศหนีไปญี่ปุ่นมีหลายร้อยหลายพันคนที่เรือจมตายเพราะหนีทุกข์ในประเทศ ตอนนี้ไอ้การปกครองแบบประเภททาสแบบนี้ เขาจะชี้เหตุชี้ผลว่าคนมันต้องเท่ากัน จะจนเท่ากันจะรวยเท่ากันอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้คนมีกิเลส เอาฟังเรื่องราวของมโหสถต่อไป มโหสถแอบอยู่ในถังข้าวใบใหญ่นั้น ได้ยินถ้อยคำของอาจารย์ทั้งสี่โดยละเอียดจึงได้จดจำไว้จำด้วยแล้วก็จดด้วย คือจำเฉยๆบางทีจะลืมก็จดไว้อย่างละเอียด อาจารย์ทั้งสี่ต่างฝ่ายต่างก็เปิดเผยความลับของกันและกัน จนหมดสิ้นแล้วต่างก็กำชับกันว่านี่ อย่าได้นำความลับอันนี้ไปแพร่งพรายกับใครเป็นอันขาดนะ แล้วก็เตือนเรื่องที่จะเข้า มโหสถ ว่าอาจารย์อย่าลืมนะวันพรุ่งนี้แต่ตอนเช้า เมื่อต่างคนต่าง ไปที่พระราชฐานเราไปกันแต่เช้านะไปก่อนที่มโหสถจะเข้าไป เมื่อมโหสถจะผ่านประตูเข้าไปฟันคอชับเดียว ตาย เมื่อมโหสถตายใครจะจับเราเพราะพระแสงอาญาสิทธิ์มอบมาให้เรา เรามีสิทธิ์จะฆ่าคนได้ก่อนกราบทูล แต่ว่านี่เป็นพระราชประสงค์ของพระราชาเรามีอำนาจเต็มที่ ใครเข้ามาขัดขวางฟันคอยขาดกระเด็นไปคราวนี้ใหญ่แล้วเรา ฆ่ามโหสถสิ้นได้แล้วความยิ่งใหญ่จะมีแก่เรา เมื่อต่างคนต่างเข้าใจกันดีแล้วก็ต่างคนต่างลากลับไป มาตอนนี้คนติดตามของมโหสถ เห็นอาจารย์ทั้งสี่กลับไปแล้วจะได้ช่วยกันยกถังข้าวใบใหญ่ ให้มโหสถออกมา มโหสถกลับมาถึงบ้านอาบน้ำแต่งตัวบริโภคอาหาร เสร็จแล้วก่อนจะเข้านอนได้สั่งคนเฝ้าประตูว่า ถ้ามีคนมาจากพระราชวังมาหาเรา ให้รีบมาบอกโดยไว เมื่อสั่งเสร็จแล้วก็เข้านอน นี่ถ้าลูกหลานที่รักโดยอาการอย่างนี้บ้างก็น่าก็จะนอนไม่หลับ แต่ดูฟังเรื่องราวของมโหสถต่อไป สำหรับพระเจ้าวิเทหราชขณะที่เข้าบรรทม ก็ทรงระลึกนึกถึง คุณของมโหสถว่า มโหสถบัณฑิตรับราชการมาตั้งแต่อายุยัง7 ปี ไม่เคยทำความเสื่อมเสียกับเราแม้แต่น้อย ได้ทำแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดมา เมื่อครั้งเทวดาถามปัญหาถ้าเราไม่ได้มโหสถเราก็คงตาย วันนี้เรามอบพระขันยาสิทธิ์ให้แก่เสนกไปฆ่ามโหสถ วันเช้าวันตอนเช้าวันพรุ่งนี้เราหลงเชื่อถ้อยคำยุยงของอาจารย์ทั้งสี่ เรามารู้สึกตัวว่าได้ทำสิ่งที่ไม่ควรกระทำสิ่งที่ไม่สมควร เราไม่รู้จักคุณของมโหสถ แต่วันพรุ่งนี้เราจะไม่ได้เห็นหน้า เห็นไหม วันพรุ่งนี้เราจะไม่ได้เห็นหน้ามโหสถอีกทรงลำพึงดังนี้แล้วก็เศร้าโศก จนพระเสโทเหงื่อไหลโสมกาย สำหรับพระนางอุทุมพรเทวีทอดพระเนตรที่หน้าการของพระสวามีดังนั้น จึงได้ดำริว่า เราได้ทำผิดอะไรหรือ จึงทำให้พระราชสวามีทรงบรรทมไม่หลับและนอนเหงื่อไหล หรือว่าพระราชสวามีมีเรื่องราวขุ่นพระทัยอย่างไรเกิดขึ้นแก่พระองค์ ดำริอย่างนี้แล้วจึงได้กราบทูลถามว่าข้าแต่พระราชสวามี พระองค์ทรงมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือพระเจ้าค่ะ จึงดูเศร้าหมองไม่ผ่องใส หรือว่าหม่อมฉันทำผิดอะไร ให้เป็นที่ไม่พอพระใจพระทัยของพระองค์พระเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชจึงได้ทรงตรัสว่าความในใจของเรามีอยู่น้องรัก แต่ถ้าว่าไม่ใช่เพราะเธอทำความผิด เราเองเป็นผู้คิดผิด และเราเป็นผู้ผิดเอง พระนางอุทุมพรยังกราบทูลถามว่าพระองค์ทำผิดอะไรพระเจ้าค่ะ พระราชาจึงได้ตรัสว่าเมื่อตอนกลางวันวันนี้ เราสั่งบัณฑิตทั้งสี่คนให้ฆ่ามโหสถในวันพรุ่งนี้เช้า เพราะว่าบัณฑิตทั้งสี่ได้มาแจ้งเรื่องมโหสถคิดขบฏต่อเรา เราเชื่อทันทีโดยไม่ได้สอบสวนข้อเท็จจริง ในความคิดเรื่องนี้มันเลวจริงๆเราคิดถึงเรื่องนี้แล้วก็เลยไม่สบายใจ เป็นว่าพระนางอุทุมพรเทวีพอทราบเรื่องก็ทรงโทมนัสเสียใจด้วยความรักและความสงสารมโหสถที่จะถูกฆ่า พระนางดำริอุบายได้อย่างหนึ่งคือว่าเมื่อพระราชาบรรทมหลับ จะส่งข่าวไปให้มโหสถทราบเรื่องแล้วพระนางก็ทูลปลอบให้พระราชาบรรทม และทรงบรรเทาความเศร้าโศกความกระวนกระวายพระทัย เมื่อทรงคิดอะไรให้มากเกินไป เมื่อทรง กล่าวว่าเมื่อทรงสั่งให้ประหารชีวิตผู้คิดร้ายเช่นมโหสถก็เป็นการสมควร พระราชาก็ทรงบรรเทาความวิตกลงไปและก็บรรทมหลับอรบรรดาลูกหลานที่รัก ในเมื่อพระราชาท่านหลับไปเสียแล้วในคนหลับมันก็นอนฝันหรือไม่ฝันเนี่ยหลวงปู่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่จะฝันหรือไม่ฝันก็ช่างท่านมองดูเวลามันก็หมดแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล แก่ จงมีแด่บรรดาลูกหลานที่รักและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี